น้องเจมส์ทราบไหมครับว่าสีเหลืองเป็นสีประจำวันอะไรครับ
วันจันทร์ครับ
ถูกต้องอ่านะครับคำถามของเราครับเกี่ยวข้องกับอะไรจันจันนี่แหละครับนี่เดี๋ยวจะให้น้องๆดูภาพภาพนี้ครับนี่คือเครื่องหมายอะไรครับ ดอกจันนะครับคำถามของเราครับถามว่าชื่อเครื่องหมายนี้นะครับดอกจันสะกดอย่างไรครับระหว่างดอกจันที่เป็นจอจานไม้หันอากาศนอหนูหรือดอกจันที่เป็นจอจานไม้หันอากาศนอหนูทอทหารนอหนูการันสิบห้าวินาทีจับเวลา
โชคดีว่ะ
ผมไปส่งไม่ได้มันเหมือนดอกไม้จันทร์เลย ผมไม่ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งนะ
หมดเวลาเลยครับ
จะตอบว่า
ดอกจันเบอร์หนึ่งค่ะ
ดอกจันเบอร์หนึ่งครับ
ดอกจันเบอร์หนึ่งนะครับคือไม่มีทอนอการันทำไมถึงตอบข้อนี้ครับ
เพราะว่าดอกจันที่ทอนอกรันมันเหมือนว่าดอกไม้จันทร์นะคะ
อ๋อถ้าเป็นทอนอการันเนี่ยจะเป็นดอกไม้จันทร์แต่ถ้าเครื่องหมายดอกจันเนี่ยไม่ต้องมีอะไรการันเลยโอ้อันนี้อ่านมาจากไหนครับเนี่ย
ในหนังสือครับ
อ่านจากในหนังสือเลยมั่นใจมากนะครับทีมกอไก่แล้วครับถ้าทีมกอไก่ได้สิทธิ์ตอบจะตอบข้อ
หนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ข้อหนึ่งเหมือนกันทำไมถึงจะตอบข้อหนึ่งครับ
เพราะดอกจันมัน
ไม่น่าจะเขียนยากอะ
อ๋อดอกจันไม่น่าจะเขียนยากเขียนง่ายๆขีดไม่กี่ขีดเสร็จแล้วนะครับดังนั้นเวลาเขียนก็ไม่น่าเขียนยากกองเชียร์นะครับคิดว่าดอกจันหนึ่งหรือสองครับ
ง่ายๆเลย
หนึ่งนะครับโอ้โห ประสานเสียงกันมาเป็นเสียงเดียวเลยนะครับเอาล่ะถ้างั้นเรามาดูคำเฉลยกันครับข้อนี้ครับเครื่องหมายดอกจันนะครับสะกดว่าดอกจันที่เป็นจอจานไม้หันอากาศนอหนูเป็นคำตอบที่เด็ดหรือไม่เด็ดครับเด็ดหรือไม่เด็ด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  และคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ เด็ดนะครับ